หักเอาโลดครับ <laughs> บาดนี้เราก็สิมาเก็บบักพริกครับผมบัดนี้ นี่ อุ๊ย ตายแล้ว ตายแล้ว เด็ดดอกยอดอ่อนเพิ่นมานำแล้วบัดนี้ ถูกร้ายแล้วเนาะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับผม มาพ้อกันอีกแล้วครับผมกับบ่าวไมค์อินดี้ครับผม มามื้อนี้บ่าวไมค์สิพามาหาแนวกินแลงเนาะครับเนาะ บ่ว่าเรือนใดเนาะ ว่าแต่ค่ำมาหาแนวกินแลงครับผม มื้อนี้บ่าวไมค์ก็สิได้ผัดกะเพรากบนะครับผม มาครับ มาเก็บใบกะเพรานำกัน สิพาผัดกะเพรากบครับผมมื้อนี้ นี่ครับ เริ่มเก็บกันเลย นี่ โอ้ย กกเดียวกันบ่ล่ะเหรอ ครับผม นี่ครับ ใบกะเพรานี่ ใบกะเพราส่วนใหญ่ที่เห็นอยู่นี่มีแต่เกิดเองนะครับผม มีทั้งใบกะเพรา มีทั้งผักอีตู่นะครับผม นี่ผักอีตู่เรา ส่วนใหญ่นี่เกิดเองเบิดเลยเด้อครับผม บ่ได้ปลูกจักอัน จะแม่นดีครับผม แต่ว่าเกิดมาเราก็ต้องดูแลแหน่จักหน่อยครับผม ลางเทื่อกกน้อยเราบ่เห็นก็ย่างไป <laughs> ทับแล้วก็มุ่นเลยนะครับ แต่ว่านี้เราก็ดูแลรักษาเอานะครับผม ต้นน้อยๆเพิ่น เก็บกันเลยครับ เด็ดเป็นใบงามๆออกมานะครับ ลักหักเอาครับ <laughs> ครับ บ่แม่นแม่ด่าครับผม <laughs> ฟ้าวหักครับ ฟ้าวหัก เดี๋ยวให้แม่เพิ่นฟักกบไว้ท่านะครับ นี่นะครับผม ก็สิเป็นอีกจุ่มหนึ่ง นี่ใกล้ได้เต็มตาแล้วครับ เดี๋ยวเราสิเอาใบน้อยมันนะครับผม หักเอาโลดครับ <laughs> บาดนี้เราก็สิมาเก็บบักพริกครับผมบัดนี้ นี่ อุ๊ย ตายแล้ว ตายแล้ว เด็ดดอกยอดอ่อนเพิ่นมานำแล้วบัดนี้ ถูกร้ายแล้วเนาะครับ อย่าปากเด้อครับ อย่าปาก ฝนมีดท่าแล้วบัดนี้ เว้ย มักเผ็ดน้อยใส่น้อย มักเผ็ดหลายใส่หลายครับผม เดี๋ยวเราไปเอาพริกชี้ฟ้าในตู้เย็นใส่นำ นี่ครับผม นี่ครับผม ก็เป็นการเตรียมเครื่องไว้นะครับผม นี่เลยครับ อันนี้ก็จะเป็นใบกะเพรานะครับผม พริกกระเทียมโขลก ใบมะกรูดซอย แล้วก็พริกชี้ฟ้าซอยนะครับผม ส่วนนี้ก็จะเป็นกบสับนะครับผม กะเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมวันนี้ นี่ครับ ผัดกะเพรากบนะครับผม หอมๆเลยครับผม ส่วนผสมของบ่าวไมค์นะครับผมบ่าวไมค์ก็สิใส่แบบง่ายๆเลยนะครับผมก็จะมีน้ำปลาซอสฝาเขียวซีอิ๊วขาว แล้วก็เป็นน้ำมันหอยน้ำตาลนะครับผมเพิ่มความหอมในจักหน่อยก็เป็นพริกไทยผงนะครับผมพริกไทยบดเฮานี่แหละครับผม นี่ก็แต่งหน้าในจักหน่อยนะครับเนาะครับผมเดี๋ยวเฮามาซีมก่อนครับผม เฮาอยากกินกับข้าว แซ่บครับผมแซ่บ มาครับมาครับมากินข้าวนำกันเด้อครับเด้อ ข้าวแลงครับผม แซ่บไปเยอะครับผม มาครับผมข้าวนำกันครับ ไผเข้ามาเบิ่งใหม่กะ ยินดีต้อนรับนะครับผม ยินดีต้อนรับสู่ช่องบ่าวไม้อินดี้ครับผม ฝากชื่อฝากเสียงไว้ในอ้อมอกอ้อมกอดหน่อยเด้อครับผม ฝนก็มาแล้วครับ เอาฝากกินครับผม <laughs> เมมเต็มครับผมผมหันกล้องตัดไปก่อนนะครับผม ถ่ายคลิปหลายๆไว้หลายหมู่บ้าน <laughs> เมมเต็มลืมลบออกครับผมตัดแล้วลืมลบจากโทรศัพท์ออกนะครับ มากินต่อครับผมไก่สิเบิดแล้ว ถ่ายไปถ่ายมาเมมเต็มก่อนครับ ครับผมก็เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมกับเมนูง่ายๆครับผมผัดกะเพรากบครับมื้อนี้ได้มาฝากพี่ฝากน้องครับผมใบกะเพราเฮาก็หาเก็บนำฮั้วนำสวนนะครับผมบักพริกเฮาก็เก็บนำฮั้วเฮาเนี่ยครับผมในฮั้วในสวนอยู่ข้างเฮือนนะครับผม มื้อนี้บ่าวไมค์ก็สิขอลาพี่ลาน้องไว้เพียงเท่านี้นะครับผมมื้อหน้ามื้อในเฮาก็จะมาพ้อกันใหม่นะครับผมก็ต้องขอขอบคุณที่ให้การสนับสนุนติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์กับบ่าวไมค์นะครับผมผมก็ต้องขอกราบขอบคุณหลายๆครับผมเดี๋ยวมื้อหน้ามื้อหน้าก็จะมาพ้อกันใหม่ครับผมอยู่ดีมีแฮงสุขสบายดีสุขุสุขคนครับผมโชคดีมีชัยครับผมสวัสดีครับมื้อหน้าพ้อกันใหม่ครับบ๊ายบายครับ